สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง การสำรวจชุมชนโดยรอบที่อยู่อาศัยของนักศึกษาค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวขวัญพร นามมนตรี รหัสนักศึกษา หก สาม สาม สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด แปด สาขาศิลปะการแสดง คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ โดยชุมชนใกล้เคียงที่เลือกสำรวจนั้นก็คือหอพักบ้านสุขสุขสบายค่ะ ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ โดยตัวอย่างระเบียบวินัยที่ดีและน่ายกย่องมีดังนี้ค่ะ ซึ่งทางหอพักได้มีการตีเส้นช่องจอดรถ และมีการแยกที่จอดรถทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์อย่างชัดเจน และผู้พักอาศัยเองก็ได้มีการจอดรถอย่างเป็นระเบียบตามกฎของทางหอพักเป็นอย่างดีค่ะ และตัวอย่างที่ควรปรับปรุงนะคะเอ่อถึงแม้ว่าทางหอพักบ้านสุขสบายนี้จะมีถังขยะอยู่ตามจุดต่างๆของอาคาร แต่ก็ไม่มีถังขยะที่เอ่อแยกประเภทในการทิ้งรวมถึงผู้พักอาศัยเองก็ไม่มีการแยกขยะก่อนทิ้งด้วยเช่นกันค่ะ และข้อเสนอแนะนะคะเอ่อหนึ่งทางหอพักควรจะมีถังขยะที่แยกประเภทในการทิ้งอย่างชัดเจนค่ะ สอง คือผู้พักอาศัยควรจะแยกขยะก่อนทิ้งเสมอ เพื่อเป็นการสร้างระเบียบในตนเอง และยังเป็นการช่วยลดระยะเวลาในการทำลายขยะเหล่านั้นอีกด้วยค่ะ สรุปผลการสำรวจนะคะ ผู้พักอาศัยที่หอพักบ้านสุขสบาย มีความร่วมมือในการทำตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด และเป็นที่น่ายกย่อง แต่ก็ยังคงมีเรื่องที่ควรปรับปรุงอยู่อย่างเช่น การทิ้งขยะค่ะ เราควรจะแยกขยะก่อนทิ้ง เพื่อความปลอดภัย เพื่อเป็นการฝึกวินัยในตนเอง และที่สำคัญคือ เป็นการง่ายต่อการกำจัดขยะดีและขยะเสียอีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ